สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาอัปเดตนะครับ พามาอัปเดตปลาใสที่เราปล่อยลงบ่ออนุบาลใหญ่นะครับ บ่อลงอ่าปล่อยลงบ่ออนุบาลใหญ่ นั่นหมายความว่าอย่างที่จิตรกรฟาร์มได้อ่าแจ้งไปแล้วนะครับ ว่าเราทำการผสมปลาใส กันแล้วนะครับ แล้วก็ อ่ามันจะเป็นในรูปแบบของ หลายๆคนเลยนะครับ หลายๆคนหรือว่าหลายๆฟาร์มเลยที่เขาจะใช้เทคนิคในรูปแบบว่าโอเคไปผสมพันธุ์กันในที่แคบๆนะครับ พอได้ได้ปลาแล้วลูกปลาออกจากไข่แล้วอ่ากินอาหารไรแดงอ่าหมดจากตัวแล้วเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มสามารถที่จะออกล่าเองได้นะครับ เราก็จะมาทำการเอามาลงบ่ออนุบาลใหญ่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางเทคนิคอ่าฟาร์มใครฟาร์มมัน บางฟาร์มก็อาจจะ อ่าขุนในในสถานที่ฟักสักอ่าสิบถึงสิบห้าวันก่อนนะครับ หรือว่าบางฟาร์มก็ไม่ต้องเลยนะครับ พอได้ไข่ได้อะไรพอออกจากไข่ปุ๊บอ่าว่ายสามอ่าลูกปลาว่ายขนานกับกับโลกได้ก็ สามารถเขาเรียกว่าว่ายน้ำได้แล้วอะไรแล้วก็เอาลงบ่ออนุบาลใหญ่เลย อันนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะทำได้เหมือนกันและปัจจัยก็เขาเรียกว่าแล้วแต่ฟาร์มแล้วแต่ความถนัดนะครับ บางคนใส่น้ำน้อยบางคนอ่ะส่วนส่วนส่วนตัวจิตรกรฟาร์มเองก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าผู้นะครับ ใช้เป็นผู้เพื่อการพักพิงของลูกปลาอนุบาลนะครับ ของลูกปลาตัวเล็กอ่าเขาเรียกว่าถ้าในกรณีที่เราใส่น้ำลึกเกินไปเนี่ยเวลาเวลาปลาเขานอนก้นน้ำเนี่ยแล้ว ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าปลากัด ปลากัดไม่ได้หายใจในน้ำนะครับอ่าพอไม่ได้หายใจในน้ำเนี่ยมันจะเป็นเคสที่ว่าจมน้ำตายได้ <laughs> จมน้ำตายนะครับโหเกิดเป็นปลาจมน้ำตายนี่ก็มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ไม่ได้เสียชาติเกิดนะครับ แต่เขาเรียกว่ากระบวนการการหายใจของเขานะครับเขาหายใจอ่าด้วยปอดอะไรประมาณนี้ก็คือเขาจะขึ้นมาฮุบอากาศบนบนผิวน้ำนะครับ แล้วก็ไปทำการหายใจ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกปลาอยู่ลึกนะครับ ลูกปลาอยู่น้ำลึกแล้วไม่สามารถที่จะว่ายน้ำขึ้นมาหายใจได้เนี่ยก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการจมน้ำตายได้นะครับ จมน้ำตาย เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตดีๆเลยครับปลากัดตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่น้ำลึกนะครับเขาอยู่ ตามริมตลิ่งตามหนองท้องนาอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นแค่น้ำตื้นๆหัวเข่าอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อยู่น้ำลึกเป็นเมตรสองเมตรอะไรนะครับ เพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องแบบ ว่ายขึ้นมาผิวน้ำแล้วก็มาหายใจนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันส่วนเทคนิคทางเราเราก็จะมีผู้มีอะไรให้ลูกปลาสามารถนอนพัก ต่างระดับในรูปแบบที่ว่าตัวไหนชอบกิ่งก้านสาขาไหนแล้วก็มานอนแล้วก็ขึ้นมาหายใจได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้จะไม่ยืดเยื้อนะครับเราจะมาทำการอัปเดตนะครับเพราะจากที่จิตรกรฟาร์มได้มาสังเกตแล้วมันเป็นอะไรที่จะไม่อัปเดตบอกน้องๆก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องมาแจ้งข่าวแถลงไขกันกับรูปแบบของปลาใสที่เราทำการปล่อยลงบ่ออนุบาลไปแล้วนะครับแล้ว อ่าปล่อยไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับปล่อยไปหนึ่งอาทิตย์แล้วแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรมันมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงนะครับเราเลยจำเป็นต้องมาอัดคลิปวิดีโอแล้วแจ้งกับน้องๆเลยว่าถ้าใครทำอยู่ใครกำลังทำตามนะครับมีผลข้างเคียงเป็นยังไงมาแจ้งกันดูนะครับเพราะฉะนั้นจิตรกรฟาร์มแจ้งมาก่อนเลยนะครับว่าปลาที่จิตรกรฟาร์มทำการผสมเนี่ยคือปลาใสในคอกเดียวกัน นะครับปลาใสในคอกเดียวกันเราใช้ ใช้สูตรการทดลองทั้งหมดสามคู่นะครับสามคู่แต่มีมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่แบบว่าเออมันไม่ใช่แล้วนะครับโอเคมันไม่ใช่ยังไงเรามาดูกันโอเคนะครับ แทมแทมแทม นี่นะครับเหมือนอย่างเหมือนอย่างตัวพ่อนะครับก็ก็จะเริ่มมีจุดแดงๆขึ้นมานิดนึงนะครับนิดนึงแต่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวก็ยังใสอยู่ แต่ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่พ่อครับประเด็นมันอยู่ที่ลูกนะครับประเด็นมันอยู่ที่ลูกปลาจากจำนวนจากจำนวนที่ออกจากไข่เนี่ย เราประเมินนะครับเราประเมินจากจำนวนลูกแล้วเนี่ยน่าจะติดและพทำการผสมพันธุ์และปฏิสนธิออกมาฟักออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ตัวนะครับวันที่เราเอามาปล่อยลงบ่ออนุบาลนะครับแต่ผ่านไปแค่สิบวันนะครับผ่านไปแค่สิบวัน นะครับผ่านไปแค่สิบวัน มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าลูกปลาร่วงนะครับลูกปลาร่วงนะครับ ร่วงไปเยอะมากเยอะของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในบ่อไม่ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจากที่เรามองดูนะครับจากที่เรามองดูโอเค อ่าจิตรกรฟาร์มอาจจะเขาเรียกว่า ทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับก็ไม่ใช่นะครับ อย่างที่จิตรกรฟาร์มบอกนะครับว่าเวลา ทางฟาร์มเนี่ยจะทำการผสมและทดลองอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้ทำน้อยๆนะครับเราจะทำทีละเยอะๆและเราก็จะมาดูประเมินและบทสรุปผลข้างเคียงกันนะครับอ่านี่นี่เราก็มาดูชุดที่สองนะครับนี่นี่บ่อนี้ก็ยังเป็นบ่อพ่อปลาใสอยู่นะครับเราจะมองเห็นตัวลูกปลานะครับตัวลูกปลาไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ายังมีเหลือไหมอาจจะยังมีเหลือตัวที่แข็งแรงนะครับเหลือตัวที่แข็งแรงแต่เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าเริ่มไม่ใช่แล้วในลักษณะที่ว่าถ้า มันไม่ใช่ปลาใสแล้วมันเป็นปลาสวยแล้วเกิดทำการร่วงแบบนี้ก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่งนะครับ จะต้องมาบทสรุปเลยว่าพ่อหรือแม่ไม่เชื้อไม่แข็งแรงนะครับหรือสายพันธุ์เพราะจริงๆแล้วปลานะครับจิตรกรฟาร์มสามารถสรุปได้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกสายพันธุ์จะสามารถที่จะเข้ากันได้นะครับสามารถที่จะเข้ากันได้มันอาจจะมีรูปแบบของการเป็นหมันอาจจะมีรูปแบบของการเชื้อไม่แข็งแรงเขาเรียกยีนยีนเด่นยีนด้อยนะครับให้ทำความเข้าใจก่อนเลยว่าตระกูลโค้ยเนี่ยเป็นสายเลือดด้อยนะครับสายเลือดด้อยที่ไม่ใช่สายเลือดเด่นในรูปแบบที่เขาเรียกว่า เชื้อจะอ่อนแอนะครับเชื้อจะอ่อนแอนั่นหมายความว่าให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับเพราะอย่างที่มันจะมีบทสรุปหลายๆอย่างเลยนะครับที่ว่ายีนเด่นมาข่มยีนด้อยนะโอเคทำปลาพ่ออย่างสวยแม่อย่างสวยออกลูกออกมาเขียวเหมือนปลาหม้อเลยอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่ายีนเด่นมันมากบยีนด้อยนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะค่อยๆมาเรียนรู้กันไปนะครับแต่ณตอนนี้เราจับใสชนใสแทบไม่เหลือนะครับโอเค อ่าเราจะมีบทพิสูจน์ได้ยังไงว่าเออจิตรกรฟาร์มทำชุดนี้มีปัญหาไหมโอเคครับเรามีชุดเปรียบเทียบนะครับชุดเปรียบเทียบของเรานี่ก็คือเป็นอันนี้ครับยีนเด่นเลยนะครับเราใส่ Super Black นะครับ Super Black เห็นไหมครับพ่อสีดำเมี่ยมนะครับพ่อสีดำเมี่ยมแม่สีดำเมี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบว่าโอเคเขาเรียกว่าเราก็จะทำการผสมปลาทีละหลายๆแบบหลายๆชนิดนะครับเพื่อการค้าขายนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าอ่าเห็นไหมครับ Super Black ลูกยังมีเป็นร้อยๆนะครับโอ้แบบ ว่ายเต็มขอบบอนะครับว่ายเต็มขอบบอนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าบทสรุปที่ทำทำให้เราสรุปได้เลยว่าเราไม่ได้มีการเขาเรียกว่าเพ้อไปเองนะครับเพ้อไปเองในรูปแบบของการทดลองนะครับเพราะฉะนั้น โอเคแล้วเรามาดูอีกข้อนึงนะครับอีกข้อนึงอ่านี่เขาเรียก Black Copper นะครับ Black Copper นะครับ Black Copper นี่เราก็จะทำการเขาเรียกว่าทางเลือดอีกอีกชุดหนึ่งนะครับโอ้โหแต่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Black Copper นี่ก็คือลูกนะครับก็ยังล้นหลามนะครับยังล้นหลามไม่ได้มีการร่วงเลยนะครับไม่ได้มีการร่วงของอ่าจากจำนวนปลาที่ที่เราเห็นจากวันที่เขาออกจากไข่แล้วเราเอามาปล่อยลงบ่ออนุบาลนั่นหมายความว่า ยังอยู่แบบ เขาเรียกว่าเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือยังอยู่เพราะลูกไรนะครับลูกไรเราใช้จากของที่ฟาร์มนะครับเราไม่ได้ไปตักจากธรรมชาติในรูปแบบที่ว่าเออเอ่อลูกไรมีพิษหรือเปล่าลูกไรมีเชื้อโรคหรือเปล่าอันนี้เราสามารถฟันธงและการันตีได้นะครับว่าว่าเพราะในรูปแบบของกระบวนฟาร์มเราเนี่ยเป็นเป็นรูปแบบของฟาร์มปิดนะครับเป็นรูปแบบของฟาร์มปิดเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่ผ่านกระบวนการของการคัดกรองนะครับเชื้อไม่มีเชื้อโรคไม่มีนะครับเชื้อโรคจะไม่เอานำเข้าฟาร์มเลยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องอ่าเขาเรียกว่า inbreed พันธุกรรมที่มีคุณค่าให้มากที่สุดปลาทุกตัวต้องแข็งแรงที่สุดเพราะฉะนั้นเรามาสรุปปลาใสแบบเบื้องต้นเลยครับว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเชื้อนะครับแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคเพื่อไม่ให้น้องๆเสียขวัญและกำลังใจเดี๋ยวเราจะทำการผสมใหม่โดยรูปแบบของการผสมครั้งต่อไปเราจะทำการผสม ใส ข้ามบ่อนะครับอ่าอย่างเช่นอ่ากลุ่ม copper koi นะครับกลุ่ม copper koi นี่ก็จะมีในรูปแบบของใสเหมือนกันนะครับใสเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองทำการผสมอ่าชุดใสมาให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเอาตัวเมียอีกคอกหนึ่งตัวผู้อีกคอกหนึ่งจะทำการผสมปลาได้สำเร็จหรือไม่แต่บทสรุปชุดนี้นะครับชุดนี้ ถ้าตัวไหนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาคอยดูกันต่อไปนะครับว่าเหลือออกมาแล้วจะเป็นยังไงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ